พูดแค่นี้แหละว่า ตัวจริงหล่อกว่าในกล้อง
คนแห่มาโรงพยาบาลทำไง
นี่นี่นี่ค่ะ
หลบทันจ้าตาหมอ วาสนาของกันและกัน ทุกคนหนูพูดแค่นี้แหละว่า ตัวจริงหล่อกว่าในกล้อง
คนแห่มาโรงพยาบาลทำไง
นี่นี่นี่ค่ะ firm
จ้ะ
confirm เลย
พูดแค่นี้แหละ ตัวจริงหล่อกว่าในกล้อง นะ
เธอยอดถึงแล้วพรีเซนเตอร์
เอ๊ะ ขอบคุณครับ
เอ๊ะขอบคุณค่ะทุกคนพูดจริงปะเนี่ย
จริง
อุ้ยอุ้ย
ขอบคุณครับเบบีเร็ว
ขอบคุณครับเบบีทุกคน
ขอบคุณนะคะทุกคน
โอ้ยขอบคุณชาวด้อมเนอะ
หน้าแดงหมดแล้วทั้งคู่เลย
ขอบคุณนะหอมก่อน
เลิศ
อ่าถึงแล้ว
ไม่เอาขออะไรก็ได้อย่ามาขอให้หอมกันเลยหนูไม่ชอบ เดี๋ยวแม่พี่หมอจะว่าแล้วเดี๋ยวอากงก็จะว่าหนูด้วยเนี่ยดูอยู่หรือเปล่า
เอียงไปเอียงเลย
ยัง หลบทันจ้าตาหมอ จะไม่ได้กินฉันหรอก
แหม
อืม อันนั้นบอกว่าหลบทันนั่นดูได้
ว้าว
แต่ว่าผมนี่ก็คือเสยมาทางหนึ่งหมดแล้ว
ว้าว
เอียงแก้มรอแล้วเปล่าเลยหนูไม่ได้เอียงแก้มรอเลยทั้งนั้นนู้แต่พี่หนูขอบคุณมากจริงค่ะขอบคุณมากยอดถึงแล้วนะคะขอบคุณมากๆเลยขอบคุณที่
ขอบคุณครับ
support หนูกับพี่หมอนะวันนี้แบบ สนุกมากเลยอ่ะ ถึงว่าหนูจะพูดตั้งแต่ต้นยันจบจนจะเหนื่อยขนาดไหนนะคะก็ไม่เป็นไรแต่ว่าทุกคนก็สนใจดีพี่หมอเหมือนเดิม
เจ็บคอเลย
ไม่สบาย ไม่สบายทุกคนเป็นทอนซิลนะคะ
เออยอดถึงแล้วพรีเซนเตอร์
ขอบคุณค่ะทุกคนพูดจริงปะเนี่ย
จริง
อุ้ยอุ้ย
ขอบคุณครับเบบีเร็ว
ขอบคุณครับเบบีทุกคน
ขอบคุณนะคะทุกคน
โอ้ยขอบคุณชาวด้อมเนอะ
หน้าแดงหมดแล้วทั้งคู่เลย
ขอบคุณนะหอมก่อน
เลิศ
อ่าถึงแล้ว
ไม่เอาขออะไรก็ได้อย่ามาขอให้หอมกันเลยหนูไม่ชอบ เดี๋ยวแม่พี่หมอจะว่าแล้วเดี๋ยวอากงก็จะว่าหนูด้วยเนี่ยดูอยู่หรือเปล่า
เอียงไปเอียงเลย
ยัง